สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่กลุ่มเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับของ หมู่ที่1ครับบ้านปากดง ตำบลจริมครับอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาติดตามดู การย้ายกล่อง ล่อผึ้งโพรงป่าครับ แต่ว่าจะชวนมาดู ผึ้งธรรมชาตินะครับอีก หนึ่งรังครับ รังนี้นะฮะอยู่ใน ตู้ เครื่องมือนะครับของสมาชิกกลุ่มนะฮะเห็นไหมฮะ นี่อยู่ในนี้ครับก็คึกคักครับ บินเข้าออกอยู่ ด้านล่างนะครับของ ตู้นะครับโอ้โหผึ้งงานเยอะแยะเลยฮะ นี่ นะครับโอ้โห ออกเยอะแยะเลยครับ ส่วน กล่องล่อผึ้งของผมนะครับที่ผมย้ายนะครับ เดิมนะฮะ ถ้าใครติดตาม คลิป วิดีโอที่ผมลงไปนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ มาสำรวจ รังเครื่องมือนะครับ ของสมาชิกกลุ่ม นะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะแต่เนื่องจากว่าอาจจะด้วย กลิ่นของ สี หรือน้ำยาทาไม้นะครับทำให้ผึ้งไม่เข้าไปอยู่ในจุดที่สำรวจผมก็เลยเอากล่องมาตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วจากนั้นก็ มีผึ้งไม่ทราบว่าจะเป็นชุดเดียวกันไหมนะครับเข้ามา อาศัยอยู่แล้วผมตั้ง กล่องนะครับไว้บริเวณนี้น่าจะประมาณสักเกือบ3 สัปดาห์ครับ จากนั้น เมื่อหลายคืนที่ผ่านมาครับก็เลยย้าย นะครับ กล่อง ไปตั้งไว้อีกจุดหนึ่งห่างจาก จุดเดิมมาประมาณ20 เมตรครับ ลองมาติดตามดูครับ กล่องนี้ย้ายตอนกลางคืนนะครับเนื่องจากว่าระยะห่าง20 เมตรนี่โอ้โหไกลครับ น้องผึ้งก็ยังคง เข้าออกตามปกติ นะครับเข้าออกตามปกติ ก็ถือว่าเป็นผึ้งต้นทุนนะครับอีก หนึ่งกล่องแล้วก็ ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการย้ายจุด ของ รังผึ้งกอง ผึ้ง นะครับ ว่าสามารถที่จะ ทำได้ถ้าไกลก็เป็นช่วงกลางคืนครับ ถ้าใกล้ ก็ย้ายกลางวันได้เลยนะครับก็ นี่ฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปสั้นๆสำหรับการเรียนรู้เรื่องการล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับ คนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนคนและผึ้งรักโลกครับ